วันนี้ผมขอนำเสนอวิธีที่จะช่วยทำให้คุณสามารถทำงาน work from home ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ช่วยให้คุณเนี่ยสามารถที่จะตามงานจัดระเบียบงานของคุณ รวมทั้งงานของทีมงานของคุณ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะครับในการ work from home ร่วมกับทีมงานหลาย ๆ คน เพื่อจะช่วยทำให้งานทั้งหมดของคุณเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น ผมทำผ่าน Google Calendar ครับ และที่สำคัญ Google Calendar ใช้งานได้ฟรีไม่ต้องเสียตังค์ครับ สวัสดีครับ ผมอนันต์สมสะอาด เอส เอ็ม อี jump dot co dot th ถ้าคุณยังไม่เคยดูวิดีโอของผมสักครั้งนะครับ งานของผมก็คือผมมีหน้าที่ช่วยให้คุณคุณประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ครับ ผมแล้วก็น้องๆในทีมของผมเนี่ย work from home มาหลายเดือนแล้วครับ และจุดสำคัญที่ผมเห็นในฐานะหัวหน้างานนะครับ ก็คือการ work from home เนี่ยเราจะทำอย่างไรให้ทีมของเราเนี่ยทำงานได้ตามตรงตามเป้าหมาย และหัวหน้างานของผมเนี่ยอย่างผมเนี่ยสามารถจะมองเห็นอะไรบางอย่างที่เขากำลังทำอยู่ด้วยครับ วันนี้ผมก็เลยขอนำเสนอ สาม เทคนิคที่ผมใช้ในการที่ผมเอา Google Calendar เนี่ยมา apply ใช้กับการทำงาน work from home เพื่อทำให้ทีมงานของผมทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ก่อนที่จะเริ่มนะครับผมเล่าเรื่อง Google Calendar เบื้องต้นให้คุณฟังก่อนเผื่อคุณยังไม่ค่อยคุ้นเคยใช้ Google Calendar นะครับ คุณสามารถใช้ Google Calendar ได้ฟรีอย่างที่ผมเล่าให้ฟัง โดยที่คุณมีแค่ Gmail เท่านั้นเองนะครับ ดูจากหน้าจอนะครับ คุณล็อกอินด้วย Gmail ของคุณได้ Gmail ละเสร็จแล้วหลังจากคุณล็อกอิน Gmail แล้วคุณสามารถพิมพ์เปิดอีกแท็บหนึ่งนะครับ พิมพ์คำว่า calendar dot google dot com เข้าไป มันก็จะออกมาเป็นหน้า Calendar ของคุณเลย ถ้าคุณเคยใส่ Calendar ก็เหมือนกับคุณใส่ตารางนัดอะไรต่างๆนี่แหละครับ เป็นช่วยเตือนความทรงจำของคุณ หน้าตาจะเป็นประมาณอย่างนี้ ใน Google Calendar ผมใช้อยู่ สาม ตัวใหญ่ๆด้วยกันนะครับ เวลาสร้าง เดี๋ยวผมชี้ให้คุณเห็นก่อน เวลาสร้างว่าจะมีนัดอะไรนะครับ หนึ่ง ผมใช้ Event Event ก็คือการนัดนั่นเอง คุณมีนัดต่างๆ คุณใส่ Event ก็ใส่วันเวลาได้ นี่คือสิ่งที่ผมใช้ สอง ผมใช้ Task เป็นงานต่างๆ กำหนดวันเวลาที่ต้องการทำงานนั้น เพื่อเป็นการเตือนความทรงจำเรา สาม Reminder Reminder เหมือนกับ Post-it นะฮะ คุณมี Post-it คุณทำงานแล้วคุณก็แปะแปะแปะไว้ บางทีแปะในหน้าจอคอมพิวเตอร์ใช่ไหมฮะ แต่ผมไม่ได้แปะในหน้าจอคอมพิวเตอร์ ผมใช้ Reminder ของ Google หน้าตามันก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ เวลาผมเลือกแค่ Reminder อย่างนี้นะครับ มันก็จะเป็นประมาณอย่างนี้มีรูปมือ ถ้าคุณทำงานถ้ายังไม่ทำเนี่ยถึงกำหนดวันแล้วคุณไม่ได้ทำไม่ได้แตะอะไรมันเดี๋ยว Reminder มันจะเลื่อนไปเอง เลื่อนไปวันต่อไปเอง เพื่อเตือนความทรงจำคุณจนกว่าคุณจะมาบอกว่าทำงานแล้วนั่นคือ Reminder นะครับ นี่เป็น สาม ส่วนที่ผมใช้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเล่าให้คุณฟังว่าวิธีที่ผมเนี่ยพลิก apply มาใช้กับทีมงานของผมเพื่อที่ผมเนี่ยจะสามารถตรวจงานน้องๆได้อย่างไรนะครับ เทคนิคข้อแรกของผมนะครับ ผมสร้าง Calendar แยกออกมาเลย เพื่อให้ทีมงานของผมเนี่ยเห็นว่า Calendar ผมเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อะไรที่เป็นส่วนตัวผมเก็บไว้ อะไรที่เป็นงานผมแยก Calendar กันออกมานะครับ ถ้าคุณดูในหน้าจอนี้นะครับ ผมมี Calendar สองตัวนี่คือส่วนตัวผมชื่ออนันต์ แล้วผมก็ทำสร้างออกมาตัวใหม่เป็นตารางนัด SME Jump ชื่อเต็มๆของมันนะครับ ตัวเนี้ยผมจะแชร์ให้น้องๆเห็นด้วย เพราะเผื่อน้องๆคุยกับลูกค้าแล้วลูกค้ามีนัด อยากจะให้ผมเข้าประชุมด้วย เขาจะได้รู้ผมว่างวันเวลาไหนบ้าง โดยไม่ต้องโทรหาเลยเขาดูได้ผ่านออนไลน์เลยนะครับ ผมแยกออกมานะครับ แล้วผมก็แชร์เฉพาะบางคนเท่านั้นที่สามารถจะเข้าไปใน Calendar ผมดูข้อมูลอย่างเดียว หรือสามารถจะแก้ไขใส่เข้าไปได้เลยนะครับ วิธีทำเนี่ยคุณก็สร้าง Calendar ขึ้นมาใหม่เลยครับ ถ้าคุณเห็นตรงเนี้ยคุณสามารถที่จะสร้าง Calendar ขึ้นมาได้นะครับ มีกดเครื่องหมายบวกตรงนี้ครับ คุณก็สามารถจะมี create new calendar ขึ้นมาได้ สมมติผม create เป็น demo นะครับ demo อย่างนี้นะครับ อาจจะหนึ่งอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็เลือกว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ต้องเลือกอะไร มันจะ default อยู่แล้วเป็นวันเวลา ส่วนใหญ่ผมก็ต้องใช้วันเวลาของเมืองไทยเนี่ยนะครับ กด create calendar ได้เลยนะครับ พอ create calendar เข้ามาแล้วเนี่ยทางซ้ายของคุณเนี่ย คุณจะเห็นมี calendar เข้ามานะครับ ทางซ้ายคุณก็มี calendar เข้ามา ผมเขียน demo หนึ่ง คราวนี้ใน demo เนี่ยมันเราก็สามารถที่จะใส่อะไรก็ได้ แล้วเราก็แชร์ให้คนอื่นเห็น คุณกดไปที่วิธีแชร์นะครับ มี option จุดสามจุดนี้นะครับ setting and sharing ผมสามารถที่จะลงมาแล้วก็บอกว่าจะแชร์ให้ใครบ้าง ผมอาจจะแชร์ให้น้องในทีมกัน ซี เอ เค นะครับ แล้วผมก็สามารถกด send เข้าไปเพื่อจะแชร์ก็ได้นะครับ ให้เขาแล้วมันจะมีบอกด้วยว่าเขาเห็นอย่างเดียว หรือเขาสามารถที่จะแก้ไขอีเวนต์ตัวอย่างข้อมูลในในตารางนัดของผมได้นะครับ นี่แล้วขึ้นอยู่นะครับ บางคนนะผมต้องการให้แก้ไขผมก็ให้แก้ไขนะครับ บางคนผมก็ให้เห็นอย่างเดียวก็ให้ see all event นะครับ เสร็จแล้วคุณก็กด send ก็จะทำให้น้องๆคนนั้นเนี่ยเห็นตารางนัดตารางของคุณซึ่งคุณแยกออกมา ถ้าคุณถ้าคุณมาดูของผมนะ ผมก็แยกออกมา SME Jump จะเป็นแบบนี้เลย น้องๆในทีมผมเห็นหมดเลย เขาจะรู้ผมว่างไม่ว่างแล้วเรานัดกันทำอะไรวันไหนนะครับ เสร็จแล้วถ้าผมมีส่วนตัวของผมเนี่ยผมไม่แชร์ให้ใคร ผมดูอยู่คนเดียว ผมก็จะพอเห็นว่ามีอะไร เวลาผมเข้ามาดูเนี่ยผมก็ดูสองสีเลยก็ได้ ผมเลือกส่วนตัวสีฟ้า แล้วก็ตารางนัดสีแดง ผมก็พอเห็นภาพเบื้องต้นทั้งหมดว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ นี่เป็นสิ่งที่ผมทำเสร็จแล้วเวลาที่มันมีนัดเนี่ยวิธีทำคือคุณก็ไปที่วันวันนั้นอ่ะยกตัวอย่างเช่น วันที่ ยี่สิบเจ็ด ผมมีนัดใช่ไหมครับ ผมกดวันที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วผมก็กด create ได้เลยนะมันมันก็เป็นอีเวนต์ผมก็อาจจะบอกว่าเป็น meeting ตอนกี่โมงกี่โมงนี้คุณน่าจะพอพอเห็นภาพนะเช่น meeting ตอน สิบ โมงนะครับ ผมก็จะใส่ สิบ โมงแบบนี้ถึง สิบเอ็ด โมง แล้วผมก็ สามารถ save ได้เลย นอกจากนั้นเนี่ยผมผมใช้ Zoom ด้วย บางทีผมอยากจะให้มันสร้างลิงก์ต่างๆ ในการประชุมใน Zoom เราเชื่อมต่อกับ Zoom ได้นะครับ ผ่าน Google Calendar ใน Zoom ก็จะมีฟีเจอร์นี้ คุณกด make it a Zoom meeting พอกด make it a Zoom meeting เนี่ยในระบบ Zoom ก็จะสร้างขึ้นมาเป็นลิงก์ให้ได้เลย พอถึงวันเวลานั้นอ่ะก็สามารถจะประชุมกันได้เลยผ่าน Zoom เห็นไหมครับ มันเชื่อมกัน สอง แอป ผมใช้แบบนี้เลยในการทำและน้องๆก็จะเห็นด้วยว่าเออณวันนี้ผมกลับเป็นมันก่อนนะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ย ผมมี meeting อะไรบ้าง เวลาเขาเขาจะรู้ว่าผมว่างไม่ว่างอย่างไร แล้วก็เขาจะนัดลูกค้ารายอื่นก็พอเห็นเนี่ยเราแชร์กันแบบนี้ครับ นี่เป็นข้อแรกที่ผมอยากจะนำเสนอให้คุณใช้ เพราะเรา work from home แบบนี้จะทำให้งานมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ก่อนจะไปต่อนะครับ ถ้าคุณสนใจเรื่องต่างๆ เกี่ยวกับการ work from home ให้มีประสิทธิภาพ หรือแม้กระทั่งการตลาดออนไลน์ คุณสามารถกดปุ่ม subscribe ได้เลยครับ ผมจะส่งวิดีโอมาให้คุณดูทุกๆอาทิตย์ครับ แต่ถ้าคุณ subscribe อยู่แล้วก็กดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับ ถ้าวิดีโอตัวนี้มันคุณชอบนะครับ ถ้าคุณไม่ชอบก็กดไลค์รัวๆเลยครับ ผมจะได้รู้ครับ เทคนิคข้อที่สองนะครับ จากข้อแรกผมแชร์ Calendar ให้น้องๆในทีมเห็น ข้อที่สองผมให้เขาสร้างเหมือนกันเลย Calendar ที่เป็นงานของเขาแชร์กลับมาให้ผมเห็นนะครับ ถ้าคุณมาดูในหน้าจอเนี่ยผมมี Calendar อันนั้นคือส่วนตัวแล้วงานที่ผมแชร์ ด้านล่างเนี่ยผมมีทีมงานหลายคน ผมให้แต่ละคนเนี่ยสร้าง Calendar ขึ้นมาแล้วก็แชร์กลับมาให้ผมเห็นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นน้องเนี่ยพอผมคลิกเข้าไปผมก็พอเห็นเลยว่าเขาวางแผนงานอย่างไรบ้างเห็นไหมครับ ว่าแต่ละคนมีงานอะไรบ้าง ผมสามารถที่จะทุกๆวันจันทร์เนี่ยผมให้น้องๆในทีมของผมเนี่ยผมเข้ามาทำ Calendar ให้ผมเห็น ผมจะเข้ามาตรวจทีละคนเลย ผมอาจจะเข้ามาตรวจทีละคน หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วดูว่างานมันเป็นไปอย่างที่เราคุยกันไหม เพื่อจะคอมเมนต์งานของเขา และในระหว่าง week เนี่ยผมสามารถที่จะเข้ามาดูได้ว่างานที่ทำไปมันเป็นอย่างไรบ้าง ดูว่าเขามีอย่างไรเนี่ยผมเลยใช้วิธีนี้ในการที่จัดระเบียบน้องๆของของผม เพราะน้องๆผมก็ไม่ได้เป็น senior มาก เพราะฉะนั้นเป็น junior งั้นวิธีหนึ่งที่เราสามารถจะมอนิเตอร์เขาได้เบื้องต้นก็คือการที่ให้เขาคิดแผนงานด้วยตัวเอง ทุกๆวันเช้าวันจันทร์เขาต้องทำแผนงานขึ้นมา แล้วก็แต่ละระหว่างอาทิตย์ก็อัปเดตงาน ส่วนผมก็จะมาดูแต่ละคนแต่ละคนเพื่อจะคอมเมนต์ว่าเออขาดงานนู้นคันนี้อะไร มีตรงไหนที่เราต้องเพิ่มเติมไหม ก็เป็นทำให้เป็น communication ที่คุยกันได้สองทางเลยผ่านการผ่าน Calendar แล้วเป็นการ work from home ด้วยนะครับ งั้นวิธีทำเนี่ยพอเราน้องเขาแชร์ให้เราแล้วเนี่ยแล้วเราจะเห็น Calendar ของน้อง วิต่อมาผมก็อาจจะกดตรงนี้ แล้วผมก็ไปไป setting มันนิดนึงอะฮะผมจะเรียงลำดับได้ว่าใครอยู่บนอยู่ล่าง ผมอาจจะใช้เบอร์จะเป็น A B C ก็ได้ผมใช้ หนึ่ง สอง สาม สี่ เพื่อจะจัดเรียงให้มันให้มันดูดีมากขึ้น ผมก็ใช้วิธีนี้นะครับ ก็ทำให้ผมเห็นแต่ละคน งั้นในทุกๆเช้าวันจันทร์เนี่ยผมจะต้องมาดู Calendar ของแต่ละคนเลย เพื่อที่จะดูว่าเขาได้ วางแผนงานอะไรบ้าง ซึ่งเป็นไปตามแผนใหญ่ที่เราคุยกันไหม ผมก็เลยเอาตัวนี้เป็นเทคนิคข้อที่สองนะครับ นอกจากเราแชร์ Calendar ให้กับน้องในทีมแล้ว ผมให้น้องในทีมแชร์ Calendar ให้กับผมด้วย เพื่อจะสองอย่างเพื่อเราจะได้ดูแลแล้วก็ควบคุมงานของเขาได้ และสองเป็นการสร้างวินัยในการทำงานในระหว่าง work from home ครับ เทคนิคข้อที่สามนะครับ ผมจะพยายามใช้ reminder กับ task ในการที่จะทำให้เราเนี่ยมีทำงานได้เป็นไปตามสิ่งที่เราคิดไว้เสมอนะครับ มาดูในหน้าจอนะครับ reminder กับ task จริงๆมันเกือบจะเหมือนกันเลย แต่วิธีจุดวัตถุประสงค์ในการใช้ต่างกัน ถ้าเป็น task ก่อนแล้วกันนะ task ก็คืองานนี่แหละ คุณต้องการทำงานอะไรเวลาไหนคุณทำเป็น task เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมผมบอกว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี้ยผมจะต้องทำงานอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่นัดนะครับ ผมก็ทำเป็น task มี job หนึ่งที่ต้องทำผมก็ใส่ job หนึ่งที่วันที่ ยี่สิบเจ็ด เวลาไหนที่ผมต้องทำเช่นผมต้องเริ่มทำตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงถึงอย่างนี้นะฮะ แล้วแต่ว่าจะเป็น all day หรือเปล่า ผมกด save เลย มันก็จะมี job หนึ่งขึ้นมาตอนวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ทุกๆเช้าของผมก็จะเปิดไอ้ตัวนี้ไว้เลยนะครับ แล้วพอมาถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ผมเห็นมี job หนึ่งอยู่ตรงนี้ ถ้าคุณเห็นในหน้าจอนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าคุณทำเสร็จผมจะ mark ได้เห็นไหมครับ นี่คือคือความต่างคือมันสามารถ mark ได้เพื่อจะบอกว่างานนี้เสร็จหรือยังในวันหนึ่งอาจจะมีหลาย job คุณก็ดูสามารถจะ mark ได้ว่าเสร็จหรือยัง ถ้าเสร็จแล้วผมก็ mark as complete อย่างนี้นะครับ เจ้า task ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วผมทำนะเอาเราทำเป็น widget widget แล้วเอาไว้ในมือถือ iPhone หรือ Android เราก็ได้ เพื่อจะเห็นเห็นว่าแต่ละวันมี task อะไรนะครับ แต่ให้เห็นก่อน ส่วน reminder ต่างกันครับ reminder เนี่ยเป็นเหมือนกับอย่างที่ผมว่าเป็น post it แปะไว้ที่หน้าจอ แต่ผมไม่อยากแปะ ผมเปลืองกระดาษ ผมก็เลยมาไว้แบบนี้ มันจะหน้าตาต่างกันแล้วมันจะเป็นรูปมือเห็นไหมครับ reminder จะเป็นประมาณแบบนี้นะครับ พอทำเสร็จคุณก็ติ๊กได้เหมือนกัน แต่ถ้าคุณไม่ติ๊กเนี่ย reminder ดีกว่าหน่อยนึง เขาจะเลื่อนสิ่งที่คุณต้องการ remind ไปวันต่อไปวันต่อไป จนกว่าคุณจะมาติ๊กว่าคุณทำแล้ว นั่นคือ reminder reminder ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยถึงกับเป็นงานจะเป็นอะไรที่เตือนความทรงจำวันนี้มีน้องเขาจะลานะเออหรือวันนี้ต้องมีอะไรบางอย่างผมผมก็แปะเก็บไว้บางทีผมคิดอะไรออกก็ reminder แต่ task เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นงานจริง ๆ เลยที่ผมที่จำเป็นต้องทำแล้วเราก็ต้องมารีวิวว่ามัน mark mark หรือยังนะครับ งั้นข้อที่ สาม ให้คุณลองใช้ reminder กับ task ดูนะครับ เพื่อจะทำให้คุณเนี่ยสามารถทำงานอย่างที่คุณคิดได้ในแต่ละวันหรือในแต่ละอาทิตย์ครับ ความแตกต่างระหว่าง reminder กับ task นะครับ task เนี่ยเขาจะเป็นแอปที่คุณสามารถที่จะเข้าไปใน Google สร้าง task ได้หลาย task ผมชี้ให้คุณดูคุณจะได้เข้าใจผมนะครับ task คือเวลาอยู่ใน calendar คุณมี task ใช่ไหมฮะ task จะเป็นประมาณนี้ ถ้าคุณไปเปิด Gmail สมมุติคุณทำงานได้ Gmail คุณคิดอะไรบางอย่างเป็นงาน task เนี่ยคุณตรงขวาตรงนี้มันจะมีคำว่า task เหมือนกัน ถ้าคุณคลิกเข้าไปเนี่ยมันจะไปดึง task ใน calendar คุณขึ้นมา คุณก็รู้ว่าอ๋อมันมี task อะไรบ้าง หรือคุณจะเพิ่ม task เข้าไป ใน Calendar ในใน Gmail เลยก็ได้ แล้วมันจะไปอัปเดตใน Calendar มันก็สะดวกดี หรือจะเป็นแอปต่างๆของ Google นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Doc หรือจะเป็น Sheet เช่นอย่างเงี้ยเป็นเป็นสไลด์ Google Slide นะครับ ข้างซ้ายนี้ก็มี Task เหมือนกัน ผมกดเข้ามาเนี่ย ผมก็จะเห็นว่ามี Task อะไรบ้าง ผมสามารถจะ complete ได้เลย หรือจะ add task ก็ได้ ขอบคุณครับที่ดูวิดีโอของผม หวังว่าวิดีโอตัวนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทำให้คุณเนี่ยสามารถ work from home และทีมงานของคุณ work from home ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ถ้าคุณสนใจเรื่องต่างๆ เกี่ยวกับ work from home หรือแม้กระทั่งการตลาดออนไลน์ คุณสามารถกดปุ่ม subscribe หรือปุ่มติดตามด้านล่างของวิดีโอ YouTube ตัวนี้นะครับ หรือคุณเข้าไปใน Facebook Fanpage ของ SME Jump แล้วกดไลค์ให้ผมหน่อยครับ ผมจะส่งวิดีโอแบบนี้มาให้คุณดูทุกๆอาทิตย์ครับ ผมอนันต์สมสะอาด เอส เอ็ม อี jump dot co dot th แล้วพบกันใหม่ครับ